สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดี ไปยังนายลุยส์ โลโดโฟ อาบินาเด โกโรนา ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโดมินิกันคนใหม่ ในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อความพระราชสารมีดังนี้ พระท่านนายลุยส์ โลโดโฟ อาบินาเด โกโรนา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโดมินิกัน กรุงซันโตโดมิงโก ในโอกาสที่ท่านเข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโดมินิกัน ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีอย่างจริงใจ เพื่อความสำเร็จและความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวโดมินิกัน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าสัมพันธไมตรีและความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐโดมินิกันจะกระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นภายใต้การนำของท่านสืบต่อไป พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายสุทธิพรจิราธิวัฒน์ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทราวาส เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร ในการพระราชทานเพลิงศพนายสุทธิพรจิราธิวัฒน์ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากภาวะแทรกซ้อนจากโรคความดันโลหิตสูงและเบาหวานเมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิริอายุ แปดสิบแปด ปี นายสุทธิพรจิราธิวัฒน์เกิดวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บิดาและมารดา ชื่อนายเตียง และนางหวานจิราธิวัฒน์ ด้านการศึกษาจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ แปด จากโรงเรียนอัสสัมชัญ ด้านการงาน นายสุทธิพรเป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียง ประสบความสำเร็จในการบริหารห้างเซ็นทรัลดีพาร์ตเมนต์สโตร์ ซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัว โดยเป็นบิดา โดยบิดาเป็นผู้บุกเบิก เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เริ่มทำงานจากการเป็นพนักงานทั่วไปของห้างเซ็นทรัลดีพาร์ตเมนต์สโตร์ จนมาดำรงตำแหน่งประธานกรรมการกิตติมศักดิ์ บริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัด นายสุทธิพรเป็นผู้ที่เลื่อมใสและศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก โดยได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่างๆทั่วประเทศ ทั้งสร้างโบสถ์ วิหาร เททองหล่อพระประธาน ทอดกฐิน และทอดผ้าป่า รวมกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ วัด นอกจากนี้ได้จัดหาเครื่องมือแพทย์ สมทบทุนสร้างอาคารแก่โรงพยาบาลต่างๆ เช่นโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย โรงพยาบาลตำรวจ และโรงพยาบาลศิริราช ทั้งสนับสนุนทุนการศึกษา สร้างอาคารเรียน ห้องสมุด และโรงอาหารแก่โรงเรียนต่างๆ เช่นโรงเรียนหอวังกรุงเทพมหานคร และโรงเรียนพระปริยัติธรรมจังหวัดเชียงใหม่ อีกทั้งได้อุทิศเวลาเพื่องานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม อาทิเป็นกรรมการมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นนายกสมาคมพ่อค้าไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และเป็นกรรมการจัดงานวันแม่แห่งชาติ และงานกาชาดสภาสังคมสงเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้านชีวิตครอบครัว สมรสกับนางเจียมจิตจิราธิวัฒน์ มีลูกด้วยกันหนึ่งคน คือนายณรงค์ฤทธิ์จิราธิวัฒน์ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงบำเพ็ญพระกุศลแก่คุณพุ่มเจนเซ่น ในในวันคล้ายวันเกิดคุณพุ่มเจนเซ่น วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนคร เพื่อทรงบำเพ็ญพระกุศลแก่คุณพุ่มเจนเซ่น เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของคุณพุ่ม โอกาสนี้ท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นโดยเสด็จด้วย ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชา พระพุทธอังคีรส พระประธานพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชสรีรางคาร สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด และพระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงศีล ทรงกล่าวคำถวายสังฆทาน โดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานสงฆ์ คุณพุ่มเจนเซ่นเกิดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จบมัธยมศึกษาตอนปลายที่ประเทศสหรัฐอเมริกา จากนั้นได้ศึกษาต่อโปรแกรมพิเศษที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ International Program และโปรแกรมวิทยาศาสตร์การกีฬา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คุณพุ่มมีความสามารถพิเศษในการนับคำนวณตัวเลขปฏิทิน เพียงแค่บอกวันที่ เดือนปีเกิด สามารถบอกได้ทันทีว่าบุคคลนั้นเกิดวันอะไร นอกจากนี้ยังดำรงตำแหน่งว่าที่นายหมวดตรีของกองอาสารักษาดินแดน มีตำแหน่งร้อยตำรวจตรี โดยเป็นตำรวจม้า สังกัดกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ จากนั้นทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงพระดำเนินไปทรงวางพวงมาลัยที่อัฐิคุณพุ่ม ณ อนุสาวรีย์เจ้าจอมมารดาอ่วม พิศลยบุตร ภายในสุสานหลวงวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทั้งนี้หลังจากคุณพุ่มได้ถึงแก่อนิจกรรมจากเหตุการณ์ธรณีพิบัติสึนามิ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงจัดตั้งมูลนิธิคุณพุ่ม เพื่อช่วยเหลือและพัฒนาศักยภาพของเด็กพิเศษ เด็กที่มีความผิดปกติทางสมอง และเด็กด้อยโอกาส โดยพระราชทานทุนการศึกษาให้กับเด็กออทิสติก เด็กด้อยโอกาส และเด็กผู้พิการที่มีฐานะยากจนทั่วประเทศ มูลนิธิกาญจนบารมีเป็นอีกหนึ่งองค์กรที่ดำเนินการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสนับสนุนการป้องกันโรคมะเร็ง และการให้การช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ ให้ได้รับการดูแลรักษา ติดตามได้จากสารคดีพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดตั้งมูลนิธิกาญจนบารมีขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพื่อสนับสนุนโครงการกาญจนบารมี เพื่อสนับสนุนการป้องกันโรคมะเร็ง และให้การช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ ให้ได้รับการดูแลรักษา มูลนิธิได้ดำเนินการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยในคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกหมู่เหล่า ที่มีปัญหาการเจ็บป่วยต่างๆ โดยเฉพาะประชาชนที่ยากจนและด้อยโอกาส ในพื้นที่ห่างไกล ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง ให้ได้รับการตรวจรักษาด้านการแพทย์และสาธารณสุขอย่างทั่วถึง จึงได้จัดทำโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ เมมโมแกรม ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ไปตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ ให้ความรู้ความเข้าใจแก่สตรี ในการสังเกตอาการมะเร็งเต้านม และรับการตรวจค้นหามะเร็งในระยะเริ่มแรก โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
มะเร็งเต้านมเป็นโรคที่เป็นอันตรายกับโดยเฉพาะกับผู้หญิงเนี่ย เป็นจำนวนเป็นเกือบจะ อยู่ในลำดับหนึ่งระดับสองของประเทศไทยในระดับสองของประเทศเป็นโรคที่ ทำอันตรายกับสุภาพสตรีมาก แต่ผู้ชายก็เป็นผู้ชายนี่ตรวจพบ และรักษาประมาณสักจุดสามเปอร์เซ็นต์ของผู้หญิง องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระ ราโชบายในการที่จะได้ให้ หน่วยเกี่ยวข้องไปช่วยเหลือประชาชนผู้ ผู้ยากไร้อยู่ใน ท้องถิ่นทุรกันดาร ท่านท่านมีพระราชประสงค์อย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็ขณะนี้ทางมูลนิธิกาญจนบารมีก็ทำก็ทำได้อย่างดียิ่ง
ทั้งนี้การออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ในแต่ละครั้ง มีการให้บริการคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่แบบประสิทธิภาพสูง สองมิติและสามมิติ ซึ่งมีความทันสมัยและแม่นยำในการตรวจหามะเร็งเต้านม หากพบเจอมะเร็ง ผู้ป่วยจะถูกส่งต่อไปรับการรักษาในโรงพยาบาลอย่างเหมาะสมต่อไป นอกจากนี้มีการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านม สอนการตรวจเต้านมด้วยตนเอง จากทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เพื่อให้สามารถสังเกตอาการเองได้ในเบื้องต้น ปัจจุบันมีการออกหน่วยไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อยสาม ครั้ง พบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมในระยะเริ่มแรก หกร้อยหกสิบ คน
พระราโชบายของพระองค์ที่จะให้ทางมูลนิธิเนี่ย สนับสนุนหรือว่าการคัดกรองมะเร็งเนี่ยในส่วนที่ ประชาชนที่ได้โอกาสจริงๆในชนบทในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยให้ได้รับการตรวจคัดกรองนะครับมะเร็งเต้านมอย่างถูกวิธีนะครับแล้วก็อย่างทั่วถึงอันนี้ก็ถือว่าเป็นพระราโชบายที่พระองค์ได้มอบได้พระราชทานให้กับทางมูลนิธินะครับในการคัดกรองคนที่ได้โอกาสก่อนนะครับคนที่อยู่ในปัจจัยเสี่ยงคนที่อยู่ในพื้นที่กันดารห่างไกลต่อความเจริญเนี่ยครับ
สำหรับการดำเนินงานของมูลนิธิกาญจนบารมี นับเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จในการมอบโอกาสทางการแพทย์ให้แก่ประชาชน ในการตรวจรักษาโรคมะเร็งเต้านมเฉพาะทาง ซึ่งจะทำให้สตรีกลุ่มเสี่ยงที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ได้รับการตรวจรักษาอย่างทันท่วงที นำมาซึ่งโอกาสในการมีชีวิตที่ยืนยาวของผู้ป่วย เป็นการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มีพระราชประสงค์ให้ประชาชน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีสุขภาพกายแข็งแรง มีสุขภาพจิตที่ดี สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ